สวัสดีครับผม พบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับ บิ๊กรีวิวหนังนะครับ Big NapatT Viral Story นะฮะก็วันนี้จะเป็นเรื่องสุดท้ายนะที่จะรีวิวในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนใครที่ดูใน YouTube เนี่ยก็วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง Eat Pray Love นะครับผม Play Love นะฮะต้องออกเสียงให้ถูกนิดนึงนะฮะไม่ใช่ play ที่แปลว่าเล่นนะแต่ว่า play ที่แปลว่าแบบสวดมนต์ภาวนาวิงวอนขออธิษฐานหรืออะไรเงี้ยนะฮะ ก็ มีหนังเรื่องนี้ใน Netflix นะครับผมได้ดูใน Netflix มานะครับแต่ว่าเป็นหนังที่ผมอยากจะดูมานานแล้วนะฮะเพราะว่าจริงๆผมไม่ได้รู้จักหนังเรื่องนี้เพราะว่าแบบอยากจะดูอะไรหรอกนะฮะเพราะว่าผมเองเนี่ยโชคดีว่าผมรู้จักไม่เหมือนใครเขาครับผมรู้จักผ่านหนังสือเล่มนี้ฮะนี่คือหนังสือเล่มนึงที่ผมรักมากที่สุดในชีวิตเลยนะชื่อว่า Big Magic หรือว่าชื่อภาษาไทยคือพลังวิเศษของคนธรรมดานะครับเดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสผมจะมาแบ่งปันให้ฟังว่าทำไมผมถึงรักหนังสือเล่มนี้ขนาดนี้ความเจ๋งของมันคือคนเขียนคืออลิซาเบธ กิลเบิร์ตนะครับซึ่งแบบว่า เขาพูดถึงช่วงชีวิตที่เวลาเขาจะสร้างสรรค์ผลงานแล้วความยากลำบากความที่แบบว่ามันหยุดให้เขาแบบไม่กล้าที่จะสร้างสรรค์ผลงานตัวเองขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เขาเสียโอกาสอะไรไปบ้างแล้วก็เขาจะต้องก้าวข้ามมันยังไงนะฮะฉะนั้นมันก็เลยจั่วหัวว่าคนแบบคุณก็สร้างผลงานที่โลกต้องหันมามองก็ได้นะครับซึ่ง Eat Pray Love เนี่ยก็คือผลงานที่เขาได้เอ่ยถึงในหนังสือเล่มนี้นะฮะซึ่งหนังสือเล่มนี้ผมจะไม่กล่าวถึงแล้วนะฮะก็ไปหาซื้อกันเองได้นะครับของวีเลอร์นะฮะ แต่ว่าเรื่องหนังเรื่องนี้ผมก็ได้แบบพอได้ยินจากไอ้หนังสือเล่มนี้เนาะ ผมก็อยากจะดูว่าเฮ้ยหนังสือไอ้หนังเรื่องนี้ที่มันดังๆนักดังหนาเนี่ยที่คนอเมริกาเขาดูกันเยอะแยะอะไรเงี้ยเป็นยังไงนะครับคือต้องบอกก่อนว่าหนังเรื่องนี้คงไม่ได้ดังในเมืองไทยเท่าไหร่นะฮะแต่ว่า สำหรับผมพอผมได้ดูผมรู้สึกว่าเฮ้ยพวกเราก็ดูได้มันเป็นหนังที่มีความเป็น rom-com แล้วก็ดูง่ายแล้วก็ที่สำคัญคือมัน inspiration มากๆนะฮะคือเป็นหนังที่พูดถึงการที่แบบผู้หญิงคนหนึ่งเนาะที่เขาเหมือนกับว่ามีชีวิตที่ก็มีเงินแบบหางานการงานแบบดูโอเคแล้วอะไรเงี้ยมีสามีมีทุกอย่างที่เหมือนจะดีๆแต่เขากลับรู้สึกว่าเขาไม่ belong กับอะไรเลยเขารู้สึกว่าเขาหลงทางไปหมดเขาไม่แน่ใจว่าเขาคือใครเขา belong หรือว่าเหมาะกับสิ่งใดกันแน่อะไรเงี้ยฉะนั้นเขาก็เลยเลือกที่จะต้องออกเดินทางเพื่อตามหาสิ่งที่เขารอคอยจริงๆซึ่งมันอาจจะหมายความว่า นั่นคือสิ่งที่ใช่ที่สุดสำหรับชีวิตเขาหรือเปล่าหรือว่าอะไรคือ passion ที่มีคุณค่าที่สุดในชีวิตเขาใช่ไหมฮะฉะนั้นหนังเรื่องนี้ก็เลยพูดถึงเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่จะต้องเดินทางไปใน สองสามประเทศที่เขาจะเอ่ยถึงในหนังก็คือจะมีอย่าง เกาะบาหลีในอินโดนีเซียนะฮะที่เขาจะได้แบบไปดูหมอดูนะฮะคือเขาถึงขั้นแบบหลงทางขนาดที่ก็ต้องไปดูหมอเลยอ่ะแล้วก็จะมีเหมือนกับว่าตัวหมอที่เป็นซิงแสเขาจะแบบแนะนำว่า ซึ่งคนนี้ก็น่ารักนะคนนี้รับบทที่เป็นหมอดูชื่อเคตุสอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวเขาเองก็จะแบบแนะนำว่ายูเนี่ยจะมีชีวิตรักที่แบบว่า เดี๋ยวเขาเรียกว่าต้น เขาเรียกว่าต้นร้ายปลายดีอ่ะประมาณนั้นอ่ะ <laughs> ก็คือจะต้องเจอปัญหาชีวิตสารพัดสารพันเงินที่เก็บมาก็จะต้องหมดไปหรืออะไรต่างๆนะฮะก็ปรากฏว่ามันก็จริงตามนั้น แบบที่หมอเขาทายไว้หลายข้อมากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ตัวนางเอกก็ได้แบบไปนางเอกก็รับบทโดยจูเลีย โรเบิร์ตนะครับในชื่อตัวละครเนี่ยก็ชื่อว่าลิสกิลเบิร์ตนะครับก็ชื่อเหมือนคนเขียนบทเลยนะฉะนั้น ถ้าที่ผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยเรื่องนี้ก็น่าจะสร้างจากชีวิตจริงของตัว ผมไม่แน่ใจว่าจริงกี่เปอร์เซ็นต์เนาะแต่ว่า ตัวนักเขียนบทหรือว่าเขาเรียกว่าตัวเจ้าของผลงานหนังสือไอ้ก็คือ Eat Pray Love เนี่ยที่เป็นแบบนวนิยายอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือคุณอลิซาเบธ กิลเบิร์ตเขาก็ได้เดินทางมาจริงๆนะครับแล้วก็ได้ไปเจอเรื่องราวผมว่าความมีเสน่ห์ของหนังเรื่องนี้อย่างนึงที่ผมได้เห็นก็คือว่าคือหลายๆประโยคที่อยู่ในหนังอะผมเชื่อว่าถ้าเขาไม่ได้เดินทางจริงอะหรือมุกต่างๆที่อยู่ในหนังอะมันไม่ใช่แบบสามารถเขียนตามสูตรได้อย่างเดียวคุณ get ป่ะคือมันต้อง มี insight บางอย่างหรือว่าเขาต้องได้ไปเจอเหตุการณ์บางอย่างซึ่งมันเป็นประสบการณ์ที่เรียกได้ว่าเฉพาะมากๆของตัวคนเขียนนะที่เขารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันมีความเป็นส่วนตัวอยู่แล้วผมรู้สึกว่าผมสัมผัสกับมันได้ทำให้ผมรู้สึกว่าผม touch กับตรงนี้มากๆเลยนะฮะผมรู้สึกว่าการที่คนเราได้เดินทางแล้วก็ได้ไปตามหาความจริงของชีวิตหรือว่าตามหาความเชื่อในบางอย่างอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็ได้เห็นว่า ชีวิตในอีกหลายๆโลกอีกหลายๆแบบเนี่ยมันเป็นยังไงคนที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นเนี่ยเขาคิดอะไรยังไงกันอยู่อย่างเช่นตอนแรกเนี่ยเขาก็เลือกที่จะไป อิตาเลียนนะครับไปโรมมั้งนะถ้าจะไม่ผิดนะหรือไปเวนิสเนี่ยผมไม่แน่ใจอาจจะอยู่ในเหลื่อมๆสองเมืองนี่แหละนะฮะก็มีการแบบช่วงที่ไปโรมก็จะมีแบบฉันเครียดฉันแบบก็คือพูดง่ายๆว่านางเอกเนี่ยในช่วงแรกเขาก็จะแบบมีปัญหากับแฟนโดยที่เขารู้สึกว่าเขาแบบไม่ค่อยโอเคคือเหมือนกับไม่ได้รักกันจริงๆอ่ะแล้วฝรั่งอ่ะเนาะคือถ้าเกิดฉันไม่ได้รักกันแล้วอ่ะ จะอยู่กันไปเพื่อนะฮะก็เลยมีการแบบหย่าร้างกันเกิดขึ้นนะฮะถึงขั้นจะแบบเกือบจะฟ้องร้องกันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ตอนหลังก็ตกลงกันได้เนาะแล้วก็นางเอกก็เลยมีความแบบช่วงที่ว่ากำลังหาจุดที่มันกำลัง belong กับตรงไหนดีอะไรเงี้ยเขาก็เจอผู้ชายคนหนึ่งซึ่งรับบทโดยแจมฟังโกซึ่งเป็นคนที่แบบตรงข้ามกับตัวผู้ชายคนแรกเลยนะฮะเขาจะมีความแบบรักอิสระเสรีเต็มที่เป็นผู้กำกับโชว์ละครเวทีอะไรต่างๆนะฮะรวมถึงเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะก็ เขาก็จะมีความแบบค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตแบบสุดเหวี่ยงแต่เหมือนกับนางเอกก็ยังแบบยังไม่แน่ใจว่าจะ belong กับเขาไหมก็เลยต้องมีการแบบออกเดินทางนะฮะเพื่อที่จะตามหาว่า อะไรคือสิ่งที่แบบว่าติดอยู่ในใจของเขาจริงๆแล้วเขาได้ไปเจอเหตุการณ์ต่างๆอย่างตอนที่เขาไปอิตาลีเขาก็จะได้เจอแบบ เจอเมืองในโรมที่จะต้องไปกินนั่นกินนี่เขาก็ได้แบบเปลี่ยน taste กันซึ่งการกินเนี่ย สำหรับใครที่ชอบการกินอาหารเนี่ยผมว่ามันก็เป็นศิลปะที่เราได้เห็นว่า หนังเรื่องนี้จะมีช็อตอาหารสวยๆหลายช็อตแล้วเราดูเราจบเนี่ยโอ้โหอยากกินสปาเกตตี้มากหิวอาหารที่อิตาเลียนทันทีเลยอยากจะกินนั่นอยากจะกินนี่ตามเขานะฮะแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาก็เหมือนกับใช้ชีวิตแบบชิลเนาะแบบกินนั่นกินนี่จุบจิบไปเรื่อยกินไอติมอย่างเงี้ยนะฮะ แต่เขาก็จะได้เห็นว่าอิตาเลียนเขาจะเป็นเมืองที่จะต้องแบบพบปะผู้คนมีความสังคม socialize อะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็จะเป็นแบบเห็นถึงความ slow life เห็นถึงความที่แบบเฮ้ยไม่ต้องแบบ รีบๆมากก็ได้มันก็จะมีปรัชญาบางอย่างที่เขาไปค้นพบตอนที่เขาไปร้านตัดผมธรรมดาแล้วก็เจอคนที่คุยกันไปคุยกันมาเกี่ยวกับเรื่องชีวิตที่จริงๆแล้วมันก็แบบ คล้ายๆเหมือนกันเขาก็จะเจอแก่นแสนสารบางอย่างซึ่งมันจะหาไม่ได้ในช่วงตอนที่เขาอยู่อเมริกาอยู่ในแบบเมืองที่วุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ทีนี้เขาก็ไปที่อินเดียครับผมคือตัวเขากับตัวแฟนคนที่สองของเขาอะที่แบบว่ารับบทโดยเจมส์ฟรังโก้คนนั้นเขาจะมีความบ้า ลัทธิหนึ่งของอินเดียมากๆที่จะต้องแบบมีความไปไหว้ไปบูชาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วตัวเหมือนกับว่า ตัวนางเนี่ยก็จะมีความแบบติดตรงนี้มาแล้วก็จะมีความไปไหว้ไปบูชาไป เพลย์จนกระทั่ง ไอส่วนสำคัญ message สำคัญไม่ได้อยู่ที่ตัวที่เขาจะไปอธิษฐานอะไรนะแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าคนที่เขาไปเจอต่างหาก เขาไปเจอคนที่เหมือนกับว่าแบบสูญเสียครอบครัวมาแล้วก็ไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้เลยไม่ move on ก็เลยต้องหนีทุกอย่างมาเพื่อที่มาอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยจนกระทั่งมีการแบบปรับใจปรับทุกข์กันแล้วเราได้เห็นว่าสุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่เรา พยายามที่จะ move on ด้วยการให้อภัยตัวเองกับความผิดพลาดในอดีตซึ่งตัวนางเอกก็มีเหมือนกันสิ่งที่เขาแบบเขาพลาดไปสิ่งที่เขาแบบว่าสูญเสียความรู้สึกระหว่างทางจนทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตเขาเริ่มแบบไม่มีคุณค่ามากพอที่จะแบบ สามารถเติมเต็มสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิตเขาได้อะไรเงี้ยนะฮะ จนกระทั่ง ซึ่ง moment ตรงนี้ผมก็ชอบมากเลยนะคนที่มารับบทสมทบตรงนั้นน่าจะชื่อริชาร์ดเจนกินมั้งนะฮะ แกเล่นดีมากเลยนะฮะแบบโอ้แบบเป็นคนแก่ที่เหมือนกับเป็นคนแก่ใจดีตอนแรกผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะไอ้นี่เป็นแบบว่าเป็นอะไรนะ <laughs> เป็นคนที่มาเป็น เท่าหัวงูหรือเปล่า <laughs> แอบหลอกจีบหรือเปล่าแต่ปรากฏไม่ใช่แกเป็นคนที่แบบให้ความแบบมาแนะนำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งน่ารักมากๆเลยครับพี่แกบอกว่าชอบทรงผม <laughs> ขอบคุณครับพี่ <laughs> นะฮะทีนี้ประเทศสุดท้ายที่เขาได้ไปก็จะเป็นนั่นแหละไปที่เกาะบาหลีนะครับแล้วเขาก็จะได้เจอความรักอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะที่จะทำให้เห็นว่าเฮ้ยสุดท้ายถ้าเกิดว่าความรักทำให้ชีวิตของเขาที่ดูเหมือนจะสมดุลเสียสมดุลอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้ควรจะต้องมีความรักหรือเปล่า นะฮะฉะนั้นนางเอกก็จะได้เห็นความจริงบางอย่างแล้วก็ค่อยๆ realize กลับมาว่า รวมถึงการที่ระหว่างทางที่เขาจะได้ไปเจอผู้คนเนี่ย นางก็จะได้แบบมีการช่วยคนหรือว่าช่วย inspiration ในเหมือนกับผมว่าความเจ๋งของเรื่องนี้ทำให้เราได้เห็นว่ามิติของการที่เราได้เดินทางและได้เจอผู้คนมันเหมือนกับเราได้แลกเปลี่ยนความเจ็บปวดระหว่างกันและกันเราได้ เติมเต็มกันและกันด้วยอะไรบางอย่างซึ่งตัวเราเองเป็นคนที่ชอบเดินทางอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าไม่ติดโควิดผมก็จะชอบหาโอกาสไปที่นู่นที่นี่เนาะแล้วเวลาเราได้เจอคนใหม่ๆอ่ะมันเหมือนกับเราได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตบางอย่างซึ่งพื้นที่หนึ่งกับอีกพื้นที่หนึ่งบางทีประสบการณ์ร่วมเขาอาจจะไม่เหมือนกันเขาอาจจะคิดคนละแบบซึ่งในการคิดคนละแบบเนี่ยมันทำให้เราได้เห็นว่าจริงๆแล้วชีวิตมันไม่จำเป็นต้องติดอยู่ในกรอบเดิมๆหรือเปล่าซึ่งนางเอกเขาก็พยายามจะหาทางก้าวข้ามมาอย่างเช่นการที่เขาเลือกที่จะออกจากชีวิตไอ้สามีคนแรกที่ดูเหมือนจะมีการงานมั่นคงมีการเงินมั่นคงการที่นางจะเลือกเอาเงินเก็บมาออกเดินทางแล้วอยู่เป็นเดือนๆโดยที่แบบไม่รู้ว่าจะตังที่เก็บมาทั้งหมดจะหมดหายไปเลยไหมอะไรเงี้ยนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยไอ้โชคชะตาเหล่านี้มันก็ได้ เหวี่ยงลูกตุ้มบางอย่างที่ทำให้เราได้เห็นว่า สุดท้ายมันจะนำพามาสู่คนที่ เราค้นพบระหว่างทางเนี่ยแหละซึ่งมันอาจจะกลายเป็นคนรักของเราก็ได้หรือเป็นคนที่มีความหมายกับชีวิตเราก็ได้ ในเวลาต่อไปในจุดที่ว่าบางครั้งเจอกันที่แบบไม่นึกว่าบังเอิญเจอแบบอย่างเงี้ยจะทำให้เราจะได้มีชีวิตอยู่ร่วมกับเขาไปอีกหลายปีต่อจากนี้อะไรเงี้ยนะฮะฉะนั้นตัวนางเอกเองเขาก็ได้เจอ สิ่งเหล่านี้แล้วเขาก็ได้เจอเรื่องราวที่สุดท้ายก็จะกลับไปที่หมอดูเหมือนกันว่าไอ้สิ่งที่หมอดูทำนายทายทักทายไว้เนี่ย มันจริงหรือเปล่านางเอกต้องกลับไปคุยอะไรกับคุณหมออะไรเงี้ยแล้วก็มีบางอย่างที่นางจะต้องทำเป็นภารกิจสำคัญอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ ช่วงตอนที่อยู่ที่เกาะบาหลีก็ถือว่ามีฉากซึ้งๆหลายฉากอยู่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นนางก็จะมีความแบบช่วยเหลือคนที่อยู่ตรงนั้นด้วยการที่แบบจะมีความแบบ เหมือนกับคุยหาเพื่อนเก่าแล้วก็ keep in touch เพื่อให้ช่วยเหลือกันคล้ายๆเหมือน pay it forward บางอย่างผมไม่เล่าแล้วกันในเชิง detail อยากให้ทุกคนไปดูด้วยตัวเองนะฮะแต่ว่าสุดท้าย คุณก็จะได้ มาเจอกับ จาเวียบาเดม <laughs> ที่เป็นฆาตกรจิตโหดใน No Country for Old Men แต่ว่ามารอบนี้ก็เป็นเหมือนเป็นหนุ่มใหญ่บราซิลผู้ใจดีนะครับ <laughs> เป็นคนที่ใจดีเป็นคนที่แบบว่าเมตตาอบอ้อมอารีอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ได้ค่อย มาเจอความรักในฉบับสุดท้ายซึ่งจะดูว่าสุดท้ายจะลงตัวกับนางเอกได้หรือเปล่าก็ต้องไปดูกันเองนะครับในเรื่องนะฮะก็ถือว่าเป็นหนังที่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเติมเต็มเราได้พอสมควรในแง่ของการใช้ชีวิตอะว่าชีวิตมันอาจจะแบบไม่จำเป็นต้องติดอยู่ในหล่มอะไรสักหล่มนึงหรือว่าจุดใดจุดหนึ่งอะแต่ถ้าเกิดว่าเราได้เห็นโลกกว้างแล้วได้เห็นโลกภายนอกหรือว่าเราได้ลองทำสิ่งใหม่ๆไม่ว่าคุณจะอธิษฐานหาใครนะฮะหรือคุณจะกินของอร่อยหรือยังไงหรือคุณจะมีความรักได้ไหมอะไรเงี้ยมันคือส่วนสำคัญที่จะเติมเต็มให้ชีวิตเรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าหรือมีความหมายมากขึ้นอีเวนว่าคุณจะถือไอติมถ้วยเดียวแล้วกินหรืออะไรเงี้ยมันก็คือการที่เรา appreciate กับความมีชีวิตอ่ะ นะฮะฉะนั้นในแง่ของความเป็น passion ที่นางเอกกำลังตามหาอยู่เนี่ยผมก็คิดว่า การที่เขาได้เลือกใช้เวลาระหว่างทางในช่วง1ปี ของการที่แบบว่าเป็นการเดินทางจริงๆอ่ะมันทำให้เราได้เห็นว่า ชีวิตของคนที่เราได้เห็นเนาะอย่างรอบตัวที่จะมีเพื่อนแต่งงานมีครอบครัวมีแฟนมีนั่นมีนี่แต่ว่าเวลาเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรายังไม่มีใครเลยเราจะมีใครไหมเราจะมีรองกับตรงไหนได้บ้างผมว่าสุดท้ายอ่ะสิ่งที่เราตามหามากที่สุดคือตามหาสิ่งที่รู้สึกว่านี่คือบ้านของเรานี่คือโฮมของเรานี่คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราควรจะอยู่ตรงนี้อ่ะนะฮะแล้วก็มันก็จะมีส่วนสำคัญที่จะรั้งเราไว้ว่า ถ้าเราอยู่ตรงเนี้ย เราจะมีจุดสมดุลในชีวิตเราหรือเปล่าหรือว่าถ้าเราอยู่ตรงนี้ถ้าเรามีความรักอย่างเงี้ย ยิ่งโดยเฉพาะยิ่งถ้าเรามีความรักขึ้นมาเนี่ยอีเวนว่าเราเจอความรักที่แบบไม่สมหวังแล้วแล้วถ้าเราจะมีความรักใหม่ครั้งหนึ่งมันจะเสียสมดุลไหมสักวันเขาจะไปจากเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะ คุณก็ไปหาคำตอบด้วยตัวเองว่าสุดท้ายเนี่ยนางเอกควรค่าต่อการมีความรักต่อไปไหมหรือว่าการที่นางแค่กินหรือว่าสวดมนต์หรืออะไรเงี้ยก็ดีต่อชีวิตจนไม่ต้องมีความรักหรือไม่มีคนรักแล้วก็ได้นะฮะก็ลองไปดูกันเองครับนี่คือหนังอีกหนึ่งเรื่องที่ผมคิดว่าก็ inspire คนได้นะครับแล้วก็อาจจะยาวประมาณ2ชั่วโมงนะครับยาวนิดนึงแต่ว่าสำหรับผมผมก็รู้สึกว่าดูได้เรื่อยๆแล้วก็เพลินเพลินเลยนะเพลิดเพลินดูแล้วรู้สึกว่าเรามันเป็นหนังที่ดูแล้วสบายๆอ่ะมันจะไม่ได้แบบหวือหวามากมายก่ายกองแต่ว่ามันเป็นหนังที่เหมือนกับเราได้เห็นวิธีคิดเห็นการใช้ชีวิตและเห็นการเติบโตทางความคิดของตัวนางเอกซึ่งผมมองว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราก็ได้รับไปด้วยพร้อมๆกับตัวนางเอกคือเราเหมือนกับเราได้เดินทางโดยเฉพาะยิ่งในช่วงปีนี้ที่เราเดินทางไม่ได้ช่วงที่เราเจอโควิดใช่ไหมฮะการที่เราได้ดูหนังเรื่องนี้ก็ เหมือนกับเราได้ไปเที่ยวย่อมๆเลยนะฮะแบบเราได้เห็นชีวิตเห็นผู้คนแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าพอมันหมดโควิดไปเนี่ยเราอยากจะกลับมามีชีวิตที่เดินทางอย่างเงี้ยอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าการเดินทางมันมักจะนำพาอะไรที่เราไม่คาดฝันไม่คาดคิดมาอยู่ในชีวิตเสมอนะครับก็แนะนำครับ Eat Pray Love นะครับหรือว่าชื่อภาษาไทยคืออิ่มมนรักนะฮะ หนังนำแสดงโดยจูเลีย โรเบิร์ตนะฮะก็ถือว่าเป็นตัวแม่ของหนังแนวนี้อยู่แล้วนะครับก็คุณต้องไปดูกันเองนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ก็ ผมก็ค่อนข้างที่จะประทับใจนะครับแล้วก็รู้สึกว่า เราชอบงานของอลิซาเบธ กิลเบิร์ตจังเลยนะฮะ โอเคงั้นขออนุญาตจบการไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ใครที่ชอบหรือติดตามไลฟ์อย่างนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะ Big NaPat Viral Story หรือช่อง YouTube NapatSL นะครับเราก็จะมีการพูดคุยเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับเรื่องภาพยนตร์หรือเรื่องหนังที่จะมาแนะนำบอกต่อหรือว่าจะมีเรื่องอื่นๆมาพูดคุยก็มีนะฮะหรือว่าใน Facebook คนก็จะ follow ไว้เฉยๆก็ได้นะครับก็ขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามรับชมนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ